สวัสดีครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตากันมาพักหนึ่งแล้วกับฟีเจอร์ใหม่อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ บน iOS16 แหมใส่หน้ากากแล้วรู้สึกเสียงคนละเสียงกันเลยเนาะอันนี้เสียงไม่ใส่หน้ากาก อ่ะเดี๋ยวใส่หน้ากากกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะจะลองอะไรอย่างหนึ่งกับ iOS16 เขาบอกว่า Face ID หรือสแกนหน้าเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไป
หมอคอมรีวิว
ครับผมสวัสดีครับนายหมอคอมสิทธิโชคมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับความรู้เมื่อ iOS16 ออกอัปเดตมาจากทาง Apple ตั้งแต่ คืน 12 ต่อ 13 กันยายน 2565 นะครับผมเองก็ได้อัปเดตกันแล้ว ยังเป็น iPhone 13 ตัวเดิม 13 ธรรมดานะครับ วันศุกร์นี้ 16 กันยายนก็คงจะใครที่ 14 14 14 Plus 14 Pro 14 Pro Max ก็ยินดีด้วยนะครับ เขาบอกกันว่า ตัว iOS16 เนี่ยรองรับการ สแกนใบหน้า Face ID แบบปกติต้องเป็นแนวนี้คือแนวตั้งตอนนี้เดี๋ยวลองสแกนดูนะครับผมปึ๊บปึ๊บ
12:50 นาที
เรียบร้อยแล้วครับปลดล็อกแล้วนี่ปึ๊บ เนี่ย
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
เปิดปลดล็อกเรียบร้อย
ปฏิทินวันอังคาร 23 กันยายน
เนี่ยครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แบบนี้ได้แต่เขาบอกว่าปลดล็อกแบบแนวนอนได้ปกติเราก็ต้อง จับขึ้นมาแล้วก็ สูงประมาณเนี่ยสันจมูกตรงสันจมูกผมยื่นออกไปประมาณหน่อยนึงใช่ไหมครับที่เราสแกนเราจะอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรหน่อยนึงได้แต่ต้องจับ iPhone แบบแนวตั้งก็คือตัว ที่เสียบชาร์จเนี่ยให้อยู่ในแนวชี้ลงพื้นตัวกล้องหน้า ขึ้นด้านบนอย่างเงี้ยจับเป็นแนวตั้งแต่เขาบอกว่าตั้งแต่ iOS16 ออกมาทำให้เราสแกนแบบ Face ID แบบแนวนี้แนวนอนแนวนอนคุณจะด้านนี้หรือคุณจะด้านนี้ได้หมดแต่ด้านนี้ไม่ได้นะครับด้านนี้คือเอาที่ชาร์จเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าเอารูเสียบชาร์จ iPhone ชี้ขึ้นฟ้าไม่ได้นะเขาบอกว่าสแกนแบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวลองสแกนแบบมีหน้ากากก่อนเมื่อกี้เราสแกนแบบมีหน้ากากนะที่แบบแนวตั้งตอนนี้จะสแกนแบบแนวนอนตอนนี้เป็นแบบแนวนอนนะครับผมแต่ปุกปุ๊บ
12:51 นาที
อ้าวแนวนอนแล้วอ่ะอ้าวคว่ำซิคว่ำซิไม่ได้อ้าวอันนี้คือตูด iPhone ชี้ขึ้นฟ้าก็ไม่ได้อ้าวคราวนี้ตะแคงมาอีกอ้าวเนี่ยลองอีกครั้งไม่ได้แต่เปลี่ยนมาเป็นแนวตั้งปกติได้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับปุ๊บ
ลองอีกครั้ง ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
เนี่ย คือถ้าใส่หน้ากากไม่ได้ยังได้แนวเดียวสำหรับเครื่องผมนะมีใครรู้วิธีมั่งทำให้มันได้แนวนอนแต่เดี๋ยวผมจะลองใหม่ครับตอนนี้ล็อกหน้าจอไปแล้วนะครับ ถอดหน้ากากถอดหน้ากากอันนี้หน้าผม วันนี้หน้ามัน หน้ามันคือผม อ่ะโอเคคราวนี้หยิบ iPhone ขึ้นมาเหมือนเดิมครับแล้วคราวนี้สแกนแบบแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับปุ๊บ
12:51 นาที
นี่ปลดล็อกได้แล้วก็ลูดขึ้นปุ๊บปลดล็อกได้เลยนี่ครับผม
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
คราวนี้เราจับอันนี้สแกนแบบปกตินะครับ Face ID แบบปกติเขาบอกสแกนแบบแนวนอนได้ตอนนี้ไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับคราวนี้แนวนอนแบบนี้เอา ที่เสียบชาร์จรูเสียบชาร์จไปอยู่ทางด้านขวามือคราวนี้ผมแตะเพื่อปลุกปุ๊บ
12นาฬิกา52 นาที
ได้แล้วครับผมนี่ปุ๊บ
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
ได้ครับสแกนแบบแนวนอนได้ แล้วคราวนี้ล็อกหน้าจอแล้วนะคราวนี้ผมจะเป็นแนวนี้ก็คือเดี๋ยวนะครับตรงที่เสียบชาร์จไปทางซ้ายมือผมแทนแล้วคราวนี้ปลุกใหม่ปุ๊บหนึ่งปุ๊บ
12นาฬิกา 52 นาที
อ้าวได้ครับผมนี่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วปุ๊บขึ้นมา
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
ปลดล็อกเรียบร้อยครับผมอันนี้ผมใช้งานร่วมกับ Voice Over ที่ทำให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนของ Apple ได้นะครับผมเองก็ต้องเป็นคนไม่ใช่ต้องอ่ะผมเป็นคนตาบอด นะครับแต่ตาใสนั่นเองแล้วลองใหม่ ล็อกไปแล้วนะครับหน้าจอคราวนี้จะคว่ำแบบนี้เอากล้องหน้าชี้ลงพื้นนะแล้วก็ที่เสียบรูเสียบชาร์จชี้บนฟ้าคราวนี้ครับหันมาที่หน้าผมแล้วก็แตะปุ๊บ
12นาฬิกา52นาที
มาได้ ไม่ได้ต้องหมุนด้านข้างปุ๊บได้เลยครับผมนี่
12นาฬิกา 53 นาที
ด้านข้างปลดล็อกได้แล้วครับ
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
คือ ด้านข้างปลดล็อกได้นะครับคือเมื่อก่อนเราจะต้องเป็นจับมือถือ iPhone ตั้งแต่ iPhone 10 ขึ้นมาเนี่ยครับต้องจับแบบแนวตั้งเท่านั้นแล้วสแกนนะครับแต่ในกรณีนี้ตอนนี้ผมทดสอบกับการไม่ใส่หน้ากากนะครับคราวนี้คุณหยิบ iPhone แบบเอียงๆขึ้นมาเป็นแบบแนวนอนขึ้นมาคุณจับขึ้นมาก็สแกนปลดล็อกได้แนวนอนขึ้นมาด้านไม่ว่าจะเป็น แบบแนวนอนแบบที่ชาร์จอยู่ด้านขวาหรือแนวนอนแบบที่ชาร์จอยู่ข้างซ้าย
12นาฬิกา53 นาที
ก็ปลดล็อกได้แบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยครับผม
ข้อความแตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ ใครที่อยากลองก็ลองอัปเดต iOS16 กันดูแล้วใช้ Face ID ตามปกติอยู่แล้ว คุณก็ลองจับมือถือตะแคงเป็นแนวนอนแล้วดูซิว่ามันดัง
สุดไปเลยจ้าพี่โนที 18%แบบนี้มีหรือจะอดใจไหว
โอ้โห ไม่ ก็ลองอัปเดต iOS16 กันดูนะครับผมแล้วใครที่เคยยกแบบแค่แนวตั้งนี้ก็บางครั้งยกขึ้นมาแบบ <laughs> แนวนอนตะแคงแบบนี้หรือตะแคงแบบนี้นอนก็ สแกนด้วย Face ID ได้เรียบร้อยแล้วนะครับไปลองอัปเดตกันครับกับ iOS16 ก็ไปที่การตั้งค่าไปที่ ทั่วไปแล้วก็ไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วไป <coughs> Love you กันครับ อยู่คนเดียวไอได้แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยแย่แน่โอเคอย่าลืมไปอัปเดต iOS16 กันนะครับสำหรับ iPhone 8 ขึ้นไปกันครับวันนี้นายหมอคอมสิริโชคคนตาบอดตาใสคนนี้จากบริการหมอคอม1414 plus นะครับผมเป็นสายด่วนที่คุณสามารถโทรเข้าหาผมจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเพื่อสอบถามหรือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนตาบอดได้จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงกดหมายเลข1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 วันนี้ขอตาลัวตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม